หากชอบนิยายเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องใหม่ๆที่จะมาในอนาคต และหากต้องการฟังตอนต่อไปฟินๆยาวๆ สามารถสมัครเป็นคนพิเศษของ ladyraina ด้วยราคา เจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน หรือคนรักสุดเลิฟเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน เพื่อฟังตอนพิเศษของนิยายที่ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ
รักกันนะ please แต่งโดย ladyraina สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือนำส่วนหนึ่งส่วนใดไปเผยแพร่ หรือกระทำการใดๆ โดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษร ตอนที่เก้า ทำไมสองอาทิตย์มันนานจังวะ เสียงสบถดังลั่นห้อง ตั้งแต่พ่อแม่ของขวัญจิรากลับมา นี่ก็เพิ่งผ่านไปแค่สี่วันเท่านั้น ยังเหลืออีกตั้งเก้าวัน กว่าเขาจะได้เจอเธออีกครั้ง ที่บอกว่าจอมทัพนั่งนับวันนับคืนนั้น เขาไม่ได้พูดเล่นเลย เพราะเขานับจริงๆ แล้วก็รอคอยอย่างใจจดใจจ่อมาตลอด อย่างวันนี้ทั้งวัน เขาก็นั่งเช็คข้อความดูตลอด เพราะบางทีส่งไปแล้วหญิงสาวก็ไม่อ่าน หรือไม่ก็ขึ้นว่าอ่านแล้วแต่ไม่ตอบ เย็นชาจังนะ สุดท้ายชายหนุ่มก็ต้องวางโทรศัพท์ไว้ข้างตัว แล้วถอนหายใจยาวอีกเฮือก ตอนนี้เขายอมรับว่าในใจมีแต่ความโหยหาต่อน้องขวัญจนยากจะห้ามใจ แต่จะว่าอะไรมากก็ไม่ได้ จอมทัพรู้ตัวอยู่แล้ว ว่าเดิมทีขวัญจิราไม่ได้อยากเจอเขา ยิ่งพ่อแม่ของเธออยู่บ้านยาวๆแบบนี้ ก็ยิ่งดีใจที่ไม่ต้องติดต่ออะไรกันอีก มีแต่เขาเองนี่แหละ ที่อยากใกล้ชิดเธออยู่ฝ่ายเดียว เย็นวันนั้น จอมทัพก็กลับบ้านตามปกติ เขาต้องนั่งกินข้าวแบบเหงาๆ ถึงตอนปกติจะมีขวัญนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม แม้เธอจะไม่ได้พูดอะไรกับเขานัก แต่อย่างน้อยการได้เห็นเธออยู่ในระยะสายตาก็ยังดีกว่าต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ สุดท้าย เพราะทนความเหงาไม่ไหว จอมทัพเลยต้องโทรหาสักหน่อย เผื่อว่าถ้าได้ยินเสียงแล้วจะทำให้หายคิดถึงกันบ้าง หรือไม่ก็อาจจะทำให้คิดถึงมากกว่าเดิม น้องขวัญทำอะไรอยู่คะ พอเธอรับสาย จอมทัพก็กรอกน้ำเสียงสดใสเข้าไปในสายทันที ราวกับตัวเขาที่นั่งเซื่องซึมอยู่เมื่อกี้ได้หายไปในพริบตา จอมทัพกระปี้กระเป๋าขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงหวาน จะอยากรู้ไปทำไมคะ เธอถามกลับ ดูคำที่เธอตอบกลับมาสิ ดูท่าจะรำคาญเขามากๆ ทั้งที่เพิ่งคุยกันได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำ ก็ ถ้าเกิดว่าขวัญไม่ได้ทำอะไร พี่ก็อยากจะนอนคุย คืนนี้ขวัญต้องไลฟ์ค่ะ ตอนนี้กำลังจัดห้องอยู่ ว่าพลางไม่หยุดมือจัดของ สิ่งที่เธอกล่าวอ้างไม่ใช่คำโกหกแต่อย่างใด กะแล้วว่าเธอต้องดักทางไว้แบบนี้ ทำเอาจอมทัพเซ็งขึ้นมาหน่อยๆ แต่ในเมื่อมันเป็นงานของเธอ เขาจะไปรบกวนได้ยังไง ถ้าเกิดทำให้เธอรำคาญมากๆเข้า อาจจะโดนเกลียดเสียแทนก็ได้ เขากัดฟัน พยายามคิดหาทางออกเพื่อง้องอนเธอต่อ เครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ ทำให้ห้องไม่ร้อนอบอ้าว สวนทางกับความรู้สึกในใจของเขา งั้น พี่ขอห้านาทีได้ไหมคะ เขาเริ่มร้องขอ สามนาทีพอค่ะ แต่ดูเธอสิ ยังมาต่อรองกับเขาอีก จอมทัพยกมือขึ้นเกาต้นคอแกรกๆ ถึงจะถูกขัดใจ แต่เอาวะ ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ก็ได้ค่ะ สามนาที จับเวลาได้เลย จอมทัพกลับมามีน้ำเสียงสดใสอีกครั้ง แล้วจึงพูดต่อ พี่แค่คิดถึง เลยอยากได้ยินเสียงเราเฉยๆ งั้นไปรอดูในไลฟ์ดีไหมคะ ไม่เอาอะ ก็ในไลฟ์น้องขวัญไม่ได้คุยกับพี่แค่คนเดียวนี่ ยังให้แฟนๆคอหาได้อีก พี่ก็ได้แต่นั่งดูแล้วก็ส่งของขวัญให้แค่นั้นเอง ดีแล้วล่ะค่ะ ถ้าพี่คอหาขวัญ ขวัญคงได้เป็นบ้าตายแน่ เธอบ่นเบาๆ แต่เป็นคำพูดตรงๆ ที่เมื่อจอมทัพได้ยิน ก็คงอดไม่ได้ที่จะมีอาการน้อยใจ น้องขวัญไม่อยากคุยกับพี่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ น้ำเสียงของเขาดูเสื่องซึม ในขณะที่ขวัญจิราเว้นระยะการพูดเล็กน้อยก่อนพูดต่อ พี่ทัพน่าจะรู้คำตอบดีนะคะ อ่า ใช่ เขารู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ แต่ในใจลึกๆ ก็ยังหวังจะได้ยินอะไรที่ตรงข้ามกับความจริงอยู่ดี แต่พี่คิดถึงน้องขวัญตลอดเลยนะ ไม่ได้เจอตั้งห้าวัน เหงาจะแย่แล้ว นี่พี่ซักกางเกงในเราทุกคืนจนมันขาดหมดแล้วเนี่ย ซักกางเกงใน ไหนพี่บอกว่าหาไม่เจอไงคะ เธอเบิกตาโพลง มือไม้สั่นยามได้ยินประโยคดังกล่าว อุ๊ย เขาเผลอหลุดปากไป ตอนนี้จะกลับคำพูดก็คงไม่ทันแล้ว แล้วพี่ทัพเอากางเกงในขวัญไปทำอะไรคะ เธอพยายามคาดคั้นคำตอบ แม้ลึกๆจะรู้ดีว่าเขานำไปทำอะไรพิเรนแน่ๆ โดยที่จอมทัพเองก็ได้แต่พูดอึกอักเพราะคิดคำแก้ตัวไม่ออก เออคือ พี่เพิ่งหาเจอเลยเอาไปซักให้ คิดว่าขวัญโง่ใช่ไหมคะ ขวัญจิรากระแทกเสียง สีหน้าเยเกยามได้ยินคำแก้ตัวน้ำขุ่นๆ ทำให้จอมทัพก็รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆ ไม่รู้ทำไมถึงกลัวขึ้นมา จนสุดท้ายถึงกับตัดสินใจสารภาพออกไป คือ พี่เอามาใช้แบบว่า ทำให้หายคิดถึงเรา นั่นไง ขวัญว่าแล้วว่าพี่ต้องทำแบบนี้ โรคจิตจริงๆเลย ขวัญฟังพี่ก่อนนะคะ คือพี่ไม่ได้เอาไปทำอะไรแปลกๆ พูดไปก็อายปาก ที่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรแปลกๆนั่นโกหกชัดๆ เขามีท่าทีลนลานอย่างเห็นได้ชัด แต่โชคดีที่ขวัญจิราไม่เห็นสภาพของเขาในตอนนี้ เพราะแค่เสียงก็เต็มไปด้วยความพิรุธมากพอแล้ว แล้วไม่แปลกที่ว่านี่มันยังไงคะ เออก็ แค่เอามาดมเล่นเฉยๆ แล้วก็ขยำขยำ แล้วก็ ถูๆนิดหน่อย เฮ้ย นั่นแหละค่ะ โรคจิต ขวัญจิราฟันธงแล้ว จอมทัพคือโรคจิตในคราบไฮโซหนุ่มชัดๆ เธอนึกเอือมระอาที่เขายังกล้าแถว่าไม่ได้ทำอะไรแปลกๆ ส่วนจอมทัพถึงไม่อยากยอมรับ แต่พอโดนว่าแบบนั้น สุดท้ายก็ต้องยอมรับตัวเองอย่างช่วยไม่ได้ ก็พี่คิดถึงนี่ ถ้าได้เจอน้องขวัญ รับรองว่าจะไม่ทำอะไรแบบนั้นเลย ไม่ได้ค่ะ ถ้าพี่โผล่หน้ามา ขวัญจะไม่คุยกับพี่อีกแล้วค่ะ เออ งั้นพี่ไม่ไปหาก็ได้ ทั้งขวัญจิรา ทั้งจอมทัพตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างก็ลืมไปแล้ว ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนถือไพ่เหนือกว่า แรกๆ จอมทัพคิดว่าเขาจะใช้เรื่องที่รู้ความลับของเธอแบล็กเมลแล้วทำอะไรก็ได้ แต่มาตอนนี้กลายเป็นลืมเรื่องนั้นไปเสียสนิท ต้องเป็นฝ่ายมาขอร้องอ้อนวอนตลอด เพราะความลับของเขาก็ดันตกอยู่ในมืออีกฝ่ายไม่ต่างกันแล้ว แต่ก็ถือว่าไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอัน ตัวเขาตอนนี้ก็ยังได้เปรียบกว่าอยู่ดี ส่วนขวัญจิราเห็นเขาไม่พูดขู่ขึ้นมา เธอเองก็เริ่มแสดงความไม่พอใจ เริ่มขัดขืนอย่างลืมสถานะอันเสียเปรียบของตัวเองเช่นกัน ครบสามนาทีแล้วค่ะ หญิงสาวเตือน นี่เธอจับเวลาจริงๆเหรอ แล้วยังเป๊ะอีกด้วย ไม่มีอลุ่มอล่วยให้กันเลย ขอต่ออีกสองนาทีได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ขวัญต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว แค่นี้นะคะ ว่าจบ เธอก็ตัดสายไปเลย เหลือไว้เพียงเสียงสัญญาณโทรศัพท์ให้รู้สึกเคว้งคว้าง สุดท้าย จอมทัพก็ต้องยอมรามือจากเรื่องนี้ แล้วก็รอคอยเวลาต่อไปยังมีความหวัง แม้มันจะค่อยๆลดน้อยลงไปแทบทุกนาทีก็ตาม แต่เพราะเขาอดจะคิดถึงเธอแทบไม่ไหว ในตอนเช้า จอมทัพถึงได้ลุกขึ้นมา พร้อมแผนการอันแยบยลในหัว ในเมื่อไปหาที่บ้านไม่ได้ งั้นไปหาที่ทำงานแทนก็แล้วกัน ถึงยังไงพ่อแม่ของขวัญจิราก็ไม่มีทางไปเฝ้าลูกที่ร้านดอกไม้อยู่แล้ว ยิ่งถ้าจอมทัพมาในฐานะลูกค้า ก็ยิ่งดูไม่มีพิรุธ ไม่น่าสงสัยเลยสักนิด แถมเธอยังต่อกรเขาไม่ได้อีกต่างหาก คิดได้แล้ว จอมทัพก็เด้งตัวลุกจากเตียง รีบอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปทำงาน ด้วยอารมณ์เบิกบานผิดปกติ ตั้งใจว่าพอตอนเย็นค่อยแวะไปหาขวัญจิราตามที่ตั้งใจไว้ เสียงประตูร้านถูกเปิดออก พร้อมกระดิ่งกรุ้งกริ้งเป็นการให้สัญญาณ ยินดีต้อนรับค่ะ ส่วนใหญ่แล้ว คนที่จะออกมาต้อนรับลูกค้าในตอนเย็นก่อนถึงเวลาปิดร้านไม่นาน ก็คือเจ้าของร้านสาวสวย แต่พอเธอเห็นว่าลูกค้าที่เดินเข้ามาวันนี้คือจอมทัพ ก็ถึงกับต้องชะงักไป รอยยิ้มที่มอบให้ แปรเปลี่ยนจากความเป็นมิตร กลายเป็นยิ้มชืดดูแข็งๆ เหมือนฝืนใจต้อนรับอีก สวัสดีครับ จอมทัพยิ้มร่า แล้วยังเข้ามาใกล้กว่าระยะที่คนปกติจะทักทายกัน อยากได้ดอกไม้ช่อหนึ่งครับ จัดให้ผมหน่อยได้ไหม การกระทำของเขาทำให้ขวัญจิราเดาไม่ออกเลยว่า จอมทัพมาไม้ไหนกันแน่ สายตาของเธอจึงมีความระแวงเล็กน้อย ก่อนที่จะตอบรับเสียงใสอย่างมืออาชีพ ได้ค่ะ อยากได้ดอกอะไรบ้างคะลูกค้า ในร้านนี้ไม่ได้มีแค่เธอกับเขา แต่ยังมีลูกน้องอยู่อีกสองคน ฉะนั้นจะทำอะไรก็ต้องเกรงใจสายตาคนอื่นบ้าง เธอเลยยังต้องเก็บอาการไว้ ไม่สามารถจะทำเป็นเมินเฉย หรือขับไล่เขาออกไปได้ ไม่อย่างนั้นคงถูกสงสัยเอาอย่างแน่นอน ส่วนจอมทัพเอง เขารู้ดีว่าขวัญจิราเป็นห่วงภาพลักษณ์ ไม่อยากให้มีคนรู้ว่าเธอสนิทกับเขา ก็เลยตีเนียนว่าเป็นลูกค้าธรรมดาไป จุดประสงค์ของเขาคือ ขอแค่ให้ได้เห็นหน้าน้องขวัญเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำอะไรแปลกๆให้เธอรู้สึกไม่ดีแน่นอน ผมเลือกไม่ถูก คุณช่วยเลือกให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ค่ะ งั้นขอทราบได้ไหมคะว่าลูกค้าจะเอาไปให้ใคร ผมจะเอาไปให้คนที่ผมกำลังคิดถึงนะครับ เขาตีหน้าซื่อตอบสองแง่สองง่าม พร้อมกับช้อนสายตาหวานเยิ้มมองมาที่เจ้าของร้านคนสวย ขวัญจิราก็รู้สึกชาวาบจนตัวเกร็งไปหมด ภาวนาในใจว่าคนที่เขาคิดถึง หวังว่าจะไม่ใช่เธอหรอกนะ ถึงในใจจะรู้สึกไม่ค่อยดี แต่เธอก็ยังคงฉีกยิ้ม งั้นเอาเป็นช่อดอกทิวลิปสีชมพูดีไหมคะ สื่อถึงความคิดถึงได้ดีเลยนะคะ เธอแนะนำพลางผายมือไปทางกระถางดอกทิวลิป ครับ เอาตามนั้นเลย ขวัญจิราเดินไปที่โต๊ะ แล้วจึงเอาริบบิ้นกับกระดาษห่อมาให้เขาเลือกตามปกติ จอมทัพทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็พยายามเลือกสีที่อ่อนหวาน และเป็นโทนที่ตัดกับดอกไม้ สุดท้ายจึงจบลงที่สีที่เป็นที่นิยมอย่างสีเหลืองอ่อน ก่อนที่เธอจะเอาไปจัดช่อให้ ส่วนจอมทัพเขานั่งรอที่มุมหนึ่งในร้าน สายตาแอบมองไปที่มุมจัดดอกไม้ ซึ่งเจ้าของร้านกำลังตั้งใจทำงานอยู่ และถึงจะเป็นตอนที่เขาหลบหน้าเธอแล้ว แต่ก็ยังแอบมีรอยยิ้มนิดๆอยู่เหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า ชำระเงินทางด้านนั้นได้เลยค่ะ ขวัญจิราประคองช่อดอกไม้มาให้ถึงที่ แล้วจึงให้จอมทัพไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ ซึ่งพนักงานชื่อส้มยืนรออยู่ ขอบคุณมากนะครับ ดอกไม้สวยมากเลย เขาชมด้วยน้ำเสียงนุ่มทุ้ม หญิงสาวก็ยิ้มตอบแบบพอเป็นมารยาท ขอบคุณค่ะ เธอจะไม่บอกว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่ หรืออะไรทำนองนั้นแน่นอน เพราะไม่ได้อยากจะเจอเขาที่ร้านเป็นครั้งที่สอง และเมื่อจอมทัพเดินออกไปจากร้านเท่านั้นแหละ มนทิรากับสุมิตาก็ถึงกับเดินมาคุยด้วย พี่คะ ลูกค้าคนนั้นหล่อมากเลยอะ มนทิราว่าท่าทางกระดีกระดาตื่นเต้นแบบสุดๆ ใช่ ตัวก็สูง เสียงก็ทุ้ม เท่สุดๆ สุมิตาเองก็มีอาการไม่ต่างกัน มีแต่ขวัญจิราเท่านั้นแหละ ที่ไม่รู้สึกอะไรเลย ออกจะดูเฉยชาด้วยซ้ำ เพราะเธอรู้จักเขาในทุกด้านแล้ว จึงไม่สามารถมองเขาด้วยภาพลักษณ์แสนน่าหลงไหลแบบที่สองคนนั้นมองได้อีก เรียกว่า ถึงวันนี้ จอมทัพจะวางมาดเป็นผู้ชายสุขุมอบอุ่นสักเท่าไหร่ ก็ยิ่งดูปลอมเปลือก และคงไม่มีทางลบเลือนภาพลักษณ์อย่างคนโรคจิตออกไปจากความทรงจำของขวัญจิราได้ ถ้าคนอื่นได้รู้ว่า ผู้ชายที่กำลังชมกันอยู่นั่น เป็นคนเดียวกับที่เมื่อคืน เอากางเกงในของขวัญจิราไปนอนดม มุมมองที่พวกเขามีอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยก็ได้ ไปเตรียมเก็บร้านได้แล้วค่ะ ขวัญจิราพยายามจะไม่สนใจเรื่องประเด็นที่มนทิรากับสุมิตาพูดถึงจอมทัพ แล้วก็เดินไปเลย โธ่พี่ขวัญ ทำไมเย็นชาอย่างนี้ล่ะคะ อุตส่าห์มีผู้ชายดีๆเดินเข้ามาถึงในร้านเลยนะ มิวว่าขึ้นอย่างเสียดาย แต่ขวัญจิราก็ยังส่ายหน้าน้อยๆ เขามาซื้อดอกไม้แล้วก็ไปแค่นั้นเอง คนหล่อๆมีแฟนแล้วทุกคนแหละมิว พอบอกแบบนั้น พวกน้องๆที่เชียร์อยู่ก็ต้องเลิกหวังทันที เพราะประโยคดังกล่าวมีความเป็นไปได้สูงจนขัดไม่ได้ ก่อนจะกลับไปทำงานต่อ ถึงต่อให้จอมทัพจะมีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงก็ตาม ขวัญจิราก็ไม่สนหรอก เธอตั้งใจว่าจะไม่สนใจนะนะ แต่สุดท้ายก็คงทำอะไรไม่ได้ เพราะหลังจากวันนั้น จอมทัพก็แวะมาหาช่วงเย็นๆเกือบทุกวัน พร้อมกับการให้เธอช่วยเลือกดอกไม้ไปจัดช่อสวยๆให้ จนแทบกลายเป็นลูกค้า วี ไอ พี ไปแล้ว คุณลูกค้า วันนี้อยากได้ดอกไม้แบบไหนล่ะคะ มนทิราถามขึ้น เย็นวันนี้ คนที่มาต้อนรับไม่ใช่ขวัญจิรา และเมื่อจอมทัพมองไปรอบๆ ก็ดูเหมือนไม่เห็นวี่แววของเจ้าตัวเลย เออ คุณเจ้าของร้านไม่อยู่เหรอครับ เขาถามมนทิรา เธอก็ยิ้มแห้งๆตอบ พี่เขาติดธุระนะคะ แต่ให้หนูจัดช่อให้แทนก็ได้นะคะ ไม่ทราบอยากได้ดอกไม้แบบไหนดีคะ พอบอกไปแบบนั้น แววตาของเขาก็ฉายแววความเศร้าหมองออกมาน้อยๆ อยากได้ดอกไม้ที่มีความหมายว่าขอโทษ มีไหมครับ อืม ถ้างั้น รับเป็นช่อดอกคาร์เนชั่นสีม่วงดีไหมคะ ดีครับ รบกวนด้วยครับ จอมทัพกล่าวตอบอย่างสุภาพ แล้วจึงเดินไปนั่งรอที่มุมเดิม ด้วยท่าทางที่ห่อเหี่ยวกว่าวันอื่นๆ เขามองไปทั่วร้าน สัมผัสถึงบรรยากาศเหงาๆ คล้ายขาดสิ่งสำคัญไป สงสัยจะโดนงอนแล้วมั้ง เขาคิด แล้วก็กลายเป็นเริ่มวิตกไปสารพัด ถึงรู้ตัวว่าขวัญจิราไม่ได้อยากเจอ แต่เพราะเขาอดคิดถึงไม่ได้ เลยกลายเป็นแวะเวียนมาหาทุกวัน จนผ่านไปเกินสัปดาห์แล้ว สุดท้ายเธอทนไม่ไหว ก็เลยเลือกที่จะหนีอย่างนั้นสินะ เขาวิตกกังวลไปเรื่อย จนกระทั่งช่อดอกไม้ที่สั่งไว้ถูกจัดเสร็จ ดอกไม้ได้แล้วค่ะ ได้ยินเสียงเรียก จอมทัพก็เดินไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์ ก่อนจะเดินคอตกกลับออกไป เสียงกระดิ่งสุดท้ายของวันดับลง ก่อนที่สองสาวต้องช่วยกันปิดร้าน โดยไม่มีเจ้านายสาว ชวนเลยยายส้ม เมื่อไม่เห็นเงาลูกค้าแล้ว มนทิราถึงได้พูดขึ้นมา ส้มเองก็พยักหน้ารับอย่างเป็นปี่เป็นขลุ่ย อืม ฉันก็ว่าใช่ ลูกค้าคนนั้นจีบพี่ขวัญอยู่แน่ๆ ทั้งคู่คิดเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ต้องถอนหายใจพร้อมกัน เพราะรู้ว่าขวัญจิราไม่ยอมตอบรับลูกค้าสุดหล่อคนนั้น โดยที่เจ้าตัวผู้ไม่อยู่ตรงนี้ ไม่รู้เลยว่า เรื่องที่ตนเองกลัวที่สุดกำลังถูกมองออกอย่างทะลุปรุโปร่งเข้าให้แล้ว
ว้า จบตอนนี้ซะแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆอยากฟังฟินๆ ยาวๆ โดยไม่ตัด เอ็น ซี สามารถเข้าไปโหลดได้ที่เมปลานะคะ